กลายเป็นไลไลเกอร์นี่แหละครับอายุหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ
จอมพล
แต่ว่าน้องกินเยอะเหลือเกินนะครับจะมีค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ เห็นอ้วนๆอยู่เนี่ยเป็นไลไลเกอร์นะครับ ไม่ใช่หมูนะฮะน้องกินเยอะนะครับ โอเคครับมาชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับกับน้องทองคำนะครับสำหรับไลไลเกอร์นะครับจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ
ตบมือตบมือชอบไหมลูก
หรือมีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับในเอเชียของเรานะฮะไอ้หนู
ชอบไหม ชอบไหมชอบ
ทองคำ เอาล่ะ โอเคนะครับ เรามาชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือน้องทองคำนะครับ นี่นะครับความสามารถความน่ารักของน้องไลไลเกอร์วัยเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้แอนชม โอเคครับเสียงปรบมือน้องโน้ตนะคร
ตบัมือ
บ